ต่อไปนี้จะให้คุณผู้ชมได้ดูฮะมองดูก็ตื่นตาตื่นใจแต่มองอีกมุมหนึ่งนี่คือการใช้ F สิบหก เพื่อที่จัดการอริล่าศัตรูพี่เป็กกี้ครับผม
ค่ะก็ฝั่งชายแดนสุรินทร์นะคะก็มีรายงานบอกว่ามีเครื่องบินรบนะคะ F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยนี่นะคะก็เปิดการปฏิบัติโจมตีทางอากาศเรียกว่าเป็นการทิ้งระเบิดนะคะโดยวิธีนำโดยวิธีเลเซอร์ค่ะไปดูภาพกันก่อนค่ะ
សម្រងយើងនេះ
កងវិញទៅ
អឺ
ថាដើមមេនេះសេពីមេពងបេញមេពងបេញ
คลิปเหตุการณ์นะคะถูกถ่ายจากฝั่งกัมพูชาค่ะควันจำนวนมากค่ะพวยพุ่งออกมาจากอาคารค่ะคลิปนี้นะคะมาจากเพจ Army Military Force นะคะโพสต์ไว้โดยระบุว่าเครื่องบิน F สิบหก ของกองทัพอากาศไทยเปิดปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ค่ะแบบ จี บี สิบสอง Four Way ทู นะคะ
ครับผม
เขาเรียกว่าต่อเป้าหมายแล้วก็คลังเก็บจรวดของ BM-21 นะคะและอาวุธหนักของกองทัพของกัมพูชาค่ะจนเกิดการระเบิดต่อเนื่องอย่างรุนแรงกลางกรุงสำโรงจังหวัดอุดรมีชัยซึ่งจุดดังกล่าวนี้นะคะเป็นจุดตรงข้ามชายแดนช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ค่ะ
อ่ะก่อนจะไปต่อคุณผู้ชมฮะวันนี้นอกเหนือจากคลิปที่ทางเพจ Army Military Force เนี่ยเขาโพสต์แล้วเนี่ยกองทัพภาคที่สองก็มีการเผยแพร่คลิปนี้เช่นเดียวกันนะฮะแล้วก่อนจะไปต่ออธิบายฮะเพราะกัมพูชาบอกว่าเราใช้ F สิบหก เกินกว่าเหตุฮะพลเรือตรีสุรสันต์คงสิรินะครับโฆษกกระทรวงกลาโหมบอกนะฮะบอกว่าเหตุที่ไทยไม่ใช่ฝ่ายเปิดโจมตีนะฮะแม้จะทราบตำแหน่งอาวุธของฝ่ายตรงข้ามเพราะไทยยึดมั่นนะในหลักสากลว่าด้วยสิทธิในการป้องกันตนเองนะฮะหรือ right to self defense นะฮะซึ่งเป็นแนวทางที่ต้องปฏิบัติด้วยความรับสูงสุดแล้วก็โฆษกกระทรวงกลาโหมบอกว่าถ้าย้อนดูปฏิบัติการที่ผ่านมาทั้งการปะทะครั้งก่อนหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในรอบสองวันที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะจะเห็นได้ชัดว่ากองทัพไทยให้ความสำคัญกับหลักกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอช แอล อย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาศักดิ์ศรีและเกียรติภูมิของความเป็นมนุษย์ซึ่งถือเป็นมาตรฐานสากลที่ไทยยึดถือมาโดยตลอดอย่างไรก็ตามฮะฝ่ายกัมพูชาเป็นผู้เปิดฉากโจมตีตั้งแต่วันที่เจ็ดธันวาคมและแปดธันวาคมแม้จะมีการตกลงหยุดยิงก่อนหน้าทำให้หลายพื้นที่ของพลเรือนได้รับผลกระทบ มีคำถามตามมาว่าเหตุใดไทยไม่โจมตีกลับในเชิงรุกเพื่อสกัดศักยภาพของฝ่ายตรงข้ามโฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงนะครับแม้การตอบโต้เพื่อป้องกันตัวเองถือเป็นสิทธิ์แต่ทุกการใช้กำลังต้องอยู่ภายใต้หลักความได้สัดส่วนไม่สามารถโจมตีได้ทุกจุดต้องเป็นพื้นที่ที่เกิดภัยคุกคามโดยตรงความหมายแปลเป็นไทยก็คือคุณผู้ชมบางทีบอกว่ายิงมันเลยยิงมันเลยยิงตรงนั้นตรงนี้มันต้องได้สัดส่วนไงฮะแล้วเราต้องรู้ว่าจุดที่เราจะยิงไปอ่ะไม่ใช่ยิงไปเป็นบ้านเรือนประชาชนหรือยิงไปที่ไม่ใช่พื้นที่ทางการทหารหรือพื้นที่ที่เราสงสัยว่าจะเป็นอันตรายทีนี้
ค่ะ
F สิบหก เพราะกัมพูชาบอกว่าเราใช้ F สิบหก ทำไม F-16 เป็นการใช้อาวุธที่เกินกว่าเหตุนี่คือกัมพูชาเขาบอกมา
ค่ะ
โฆษกกระทรวงกลาโหมชี้แจงตรงนี้ฮะคุณผู้ชมบอกว่าการใช้ F-16 เป็นการโจมตีเป้าหมายด้านยุทธศาสตร์ว่าจะเป็นคลังอาวุธคลังสินค้ารวมถึงโครงสร้างบัญชาการเพื่อริดรอนขีดความสามารถหลักของฝ่ายตรงข้ามซึ่งถือเป็นขั้นตอนและยุทธวิธีตามหลักสากลเช่นกันฮะดังนั้นไทยเราก็ยืนยันบอกเราใช้ F-16 อะ เรามีจุดประสงค์ในการใช้นะเรายิงไปยังจุดเป้าหมายที่เรารู้ไงว่ามันเป็นพวกคลังอาวุธคลังสินค้าหรือโครงสร้างบัญชาการนั่นเองดังนั้นไม่ได้เป็นการใช้เกินกว่าเหตุอย่างที่กัมพูชาเขาอ้างนะครับผมขณะเดียวกันอ่ะมาต่อฮะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
ตีสี่สี่สิบแปดวันนี้ครับคุณผู้ชมฮะสถานการณ์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาที่ปราสาทตาควายช่องกราดแล้วก็ปราสาทตาเมืองธมที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ปรากฏชาวบ้านบอกได้ยินเสียงฮะมีการ สู้รบอย่างดุเดือดอีกครั้งนะฮะคุณผู้ชมฮะก็ปืนดังขนาดนี้ฮะคุณผู้ชมฮะแล้วฝ่ายกัมพูชาเริ่มก่อนอีกแล้วยิงจรวด BM-21 ถล่มทหารไทยฮะทหารไทยก็เลยต้องยิงตอบโต้ฮะทำให้เสียงดังสนั่นหวั่นไหวแล้วชาวบ้านในพื้นที่คือบางส่วนเนี่ยเขาก็ต้องอยู่เฝ้าบ้านถูกไหมฮะมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะไปศูนย์อพยพหมด
ค่ะ
เขาก็ได้ยินเสียงปืนชัดเจนและสามารถบันทึกคลิปเสียงตอบโต้ไว้ได้นะฮะผมไม่ต้องเปิดนะฮะเพราะมีเสียงปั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 งล้วนๆเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
อืม
แล้วมีรายงานเขาบอกว่าจรวด BM-21 เนี่ยที่ตกในพื้นที่บ้านสกลตำบลตะเคียนอำเภอกาบเชิงซึ่งอยู่ตรงข้ามช่องระยีที่มีการสู้รบอย่างหนักนะครับแต่ขณะนี้ยังไม่มีรายงานความเสียหายนะครับหรือสูญเสียต่อพื้นที่พลเรือนและสถานที่ราชการทั้งนี้นะครับมีทางอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะครับก็ได้มีการสั่งผู้นำหมู่บ้านและชรบนะครับให้นำชาวบ้านที่ไม่ได้ไปศูนย์อพยพเนี่ยให้เข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับขณะเดียวกันในช่วงกลางคืนครับทหารไทยก็ยังคงยิงปืนใหญ่กดดันแนวรบอย่างต่อเนื่องตามหลักยุทธวิธีนะครับหลังจากพบว่ามีความเคลื่อนไหวของทหารกัมพูชาตั้งแต่เมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานนี้นะครับผม
ค่ะการอพยพนะคะเขาก็ใช้ชุดชรบหรือว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านนะคะหลังจากที่ประชาชนอพยพไปแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ให้ชุดชรบเนี่ยค่ะออกตรวจตรานะคะดูแลความเรียบร้อยแล้วก็ป้องกันนะคะเหตุการณ์ลักขโมยในบ้านเรือนของชาวบ้านนะคะที่อพยพไปศูนย์พักพิงค่ะโดยมีการออกตรวจนะคะทุกสองชั่วโมงค่ะด้านโรงพยาบาลปราสาทอำเภอปราสาทนะคะได้ทยอยลำเลียงผู้ป่วยแล้วก็รถพยาบาลฉุกเฉินออกไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลในอำเภอจอมพระแล้วก็อำเภอท่าตูมนะคะแล้วก็อำเภอ ศรี
ศรีขอรภูมิ
ศรีขรภูมิค่ะแล้วก็ประกาศปิดก็เรียกว่าประกาศปิดแผนกฉุกเฉินนะคะทุกแผนกนะคะไม่รับค่ะรับเฉพาะออขออภัยค่ะเขาปิดประกาศทุกแผนกนะคะไม่รับผู้ป่วยนะคะรับเฉพาะผู้ป่วยฉุกเฉินเท่านั้นค่ะ
ครับผม ที่จำเป็นเร่งด่วนเนี่ยนะครับผม
ถูกต้องแล้วก็เพื่อความปลอดภัยนะคะเนื่องจากสงครามนะคะครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นเรียกว่ามันมีจรวดบีเอ็ม
จรวด บี เอ็มยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด เนี่ยเคยถูกยิงมาในพื้นที่ตัวอำเภอแล้วก็เคยอยู่ถูกยิงมาถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ปลอดภัย
ครับ อ่าเพราะว่าจริงๆตอนนี้ก็มีโรงพยาบาลตามแนวชายแดนส่วนใหญ่จะต้องอพยพผู้ป่วย
ค่ะ
ที่ค่อนข้างจะวิกฤตหรือว่าฉุกเฉินเนี่ยไปอยู่ในโรงพยาบาลอื่นในตัวเมืองหรือว่าโรงพยาบาลที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าตอนนี้ส่วนใหญ่โรงพยาบาลตามแนวชายแดนเนี่ยก็จะรับเฉพาะเคสฉุกเฉินเท่านั้นขณะเดียวกันที่อำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ครับคุณผู้ชมครับมีข้อมูลว่า
ค่ะ
พบทหารกัมพูชาครับตั้งปืนใหญ่จรวดหลายลำกล้อง BM-21 นะฮะบริเวณพื้นที่ตรงข้ามช่องกลางครับแล้วมีการหันกระบอกปืนฮะเล็งพิกัดเข้ามาทางฝั่งไทยทำให้ต้องมีการแจ้งเตือนผู้นำหมู่บ้านนะครับให้ผู้ที่อยู่ในพื้นที่เสี่ยงเนี่ยนะครับเข้าบังเกอร์หลุมหลบไฟตลอดเวลาด้วยนะฮะเพื่อความปลอดภัยครับแล้วคุณผู้ชมดูคือทีมข่าวเราเนี่ยหรือว่าทีมข่าวผู้สื่อข่าวประจำแต่ละจังหวัดตอนนี้ก็ไปได้ไม่ใกล้มากฮะแล้วคุณผู้ชมดูฮะที่เราถ่ายมาเพื่อจะบอกอะไร เมืองเงียบเลยพี่เป็กกี้
ล้างแล้วอพยพหมดแล้วค่ะ
นี่เมืองแทบร้างเลยฮะเพราะชาวบ้านอพยพฮะดูฮะร้านรวงปิดหมดนะฮะตอนนี้นี่ขนาดในตัวอำเภอกาบเชิงที่สุรินทร์เนี่ยนะฮะคุณผู้ชมฮะหรือว่าที่อำเภอพนมดงรักอย่างที่เรานำภาพมาให้ดูแล้วขณะนี้ชุดชรบครับก็ต้องมีการแบ่งกำลังออกตรวจสอบดูแลความเรียบร้อยให้กับชาวบ้านที่อพยพไปยังศูนย์พักพิงเพื่ออะไรรู้ไหมฮะไปเช็คตามบ้านซิลืมปิดบ้านไหม
อืม
ลืมล็อกรถหรือเปล่าเพื่อป้องกันเหตุลักขโมยทรัพย์สินของชาวบ้านเพราะบางทีอริล่าศัตรูไม่ใช่แค่ประเทศเพื่อนบ้านฮะ
ค่ะ ค่ะ
โจรขโมยฮะเราก็ต้องระวังเหมือนกันด้วยนะครับก็มีการออกตรวจตราทุกสองชั่วโมงนะครับท่ามกลางเสียงปืนใหญ่ของไทยที่ยิงกดดันแนวรบตามหลักยุทธวิธีทางการทหารอย่างต่อเนื่องนะครับทั้งนี้หลังพบว่ามีการเคลื่อนไหวของกองกำลังทหารฝั่งกัมพูชาพร้อมยุทโธปกรณ์ซึ่งสามารถมองเห็นแสงนะฮะเป็นแสงกระสุนพุ่งแหวกบนท้องฟ้าในยามค่ำคืนอย่างชัดเจนคือดูฮะเนี่ยทีมข่าวเราพยายามจะจับภาพคือถ้าเห็นแสงแล้วช่วงกลางคืนไม่ใช่พลุนะฮะ
อืม
แสงจากกระสุนฮะ
อืม
เนี่ยฮะคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเวลานี้แล้วเราจะไปบอกชาวบ้านทุกคนไปอยู่ศูนย์อพยพหมดบางทีมันก็ไม่ได้บางทีเขาต้องอยู่ดูแลเฝ้าทรัพย์สินบางทีเป็นชุดชรบหรืออะไรเงี้ยนะครับผม
ค่ะ
ไปดูอีกจุดหนึ่งฮะที่ศรีสะเกษครับพี่เป็กกี้ครับผม
ด้านแนวชายแดนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษค่ะซึ่งติดกับพื้นที่ปะทะนะคะในจังหวัดสุรินทร์ค่ะผู้ใหญ่บ้านเนี่ยก็ได้ประสานผ่านหอกระจายข่าวนะคะให้ประชาชนที่เหลืออยู่เนี่ยเร่งอพยพเพิ่มเติมค่ะไปยังพื้นที่ปลอดภัยนะคะที่ทางอำเภอเนี่ยได้จัดเตรียมไว้ค่ะหลังเสียงปืนใหญ่เนี่ยเรียกว่าดังสนั่นหวั่นไหวต่อเนื่องตลอดทั้งคืนนะคะทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่สามารถนอนหลับได้ค่ะโดยชาวบ้านเนี่ยก็เร่งเก็บข้าวของขึ้นรถค่ะเพื่ออพยพกันอย่างเรียกว่าโกลาหลนะคะโดยเฉพาะกรณีของคุณยายคุณยายเนี่ยชื่อคุณยายอุดมค่ะศรีสิงห์อายุเนี่ยเจ็ดสิบห้าแล้วนะคะเป็นผู้ป่วยติดเตียงค่ะจากตำบลปรือใหญ่นะคะที่เพิ่งเดินทางกลับมาอยู่บ้านเกิดเพียงยี่สิบวันคือคุณยายเนี่ยเคยอพยพไปกรุงเทพแล้วนะไปมาแล้วรอบที่แล้วไปมาสี่เดือนแล้วก็เพิ่งกลับมาเนี่ยกลับมาได้ยี่สิบวันก็ต้องอพยพอีกแล้วยายเขากล่าวด้วยความเหนื่อยใจค่ะว่าที่ต้องอพยพอีกครั้งเนี่ยก็ท้อเหมือนกันนะคะแต่ก็ยังส่งกำลังใจให้ทหารนะคะเรียกว่าก็นอกจากตัวเองก็จะท้อแต่ก็อยากส่งกำลังใจให้พี่ๆทหารค่ะไปฟังเสียงคุณยายกันหน่อยค่ะ
ครับผม อืม
ไม่จะไปอยู่กับลูกชาย
ลูกชายอยู่ไหนคะ
อยู่กรุงเทพค่ะ
อ่าเพิ่งกลับมาอยู่ได้กี่วันแล้วเนี่ย
มาอยู่กลับมาอยู่ได้สามอาทิตย์แล้ว
อ่าตั้งแต่รบครั้งที่แล้วใช่ไหมเพิ่งได้กลับมา
จ้ะเออ
เป็นไงบ้าง
ก็ ให้สู้ สู้สู้สู้
ทั้งนี้ค่ะที่บ้านภูมิสรอนอำเภอกันทรลักษณ์นะคะหมู่บ้านเนี่ยได้กลายเป็นพื้นที่ร้างไร้ผู้คนค่ะ
ดูสิฮะพี่เป็กกี้
ค่ะ
ร้านรวงปิดหมดนะฮะ
เรียกว่าร้างเลยนะคะเขาบอกว่าถึงจะไร้ผู้คนแต่ก็มีเสียงดังเสียงดังนี่คือเสียงปืนใหญ่นะปืนใหญ่ระดมยิงขึ้นเขากันตลอดเวลาค่ะโดยชุดชรบนะคะหรือว่าชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้านเนี่ยก็รายงานบอกว่าพบลูกกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาตกลงมาในหมู่บ้านภูมิสรอนแล้วกว่าหกลูกค่ะ
โอ้ อืม อืมนะฮะ
แล้วก็มีระเบิดเสียงดังนะคะข้างหลุมหลบภัยค่ะในขณะที่ลูกปืนใหญ่อื่นๆคาดว่าตกในพื้นที่ท้องไร่ท้องนาของอำเภอเสาธงชัยตำบลตุงแล้วก็ตำบลภูผาหมอกค่ะ
ขณะเดียวกันนะครับไปที่ฝั่งจังหวัดบุรีรัมย์ครับที่อำเภอบ้านกรวดครับกองทัพภาคที่สองก็รายงานว่าทหารกัมพูชานั้นมีการเปิดฉากนะครับโจมตีอย่างหนักด้วยจรวด BM-21 ครับและมีการใช้โดรนทิ้งระเบิดนะครับใส่ฐานที่มั่นของไทยในหลายพื้นที่ขณะที่ฝ่ายไทยตอบโต้นะครับเพื่อควบคุมพื้นที่ตามแผนผู้ใหญ่บ้านบ้านว้าครับแจ้งว่ามีกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชาเนี่ยตกอยู่ในทุ่งนาท้ายหมู่บ้านถึงห้าลูกนะครับทำให้เกิดหลุมดินขนาดใหญ่และมีสะเก็ดระเบิดกระเด็นไปโดนต้นไม้โชคดีว่ากระสุนไม่ตกใส่บ้านเรือนนะครับแต่ว่าผู้ใหญ่บ้านเองก็ประกาศเตือนแล้วก็สั่งให้ชาวบ้านที่ได้อพยพเร่งเข้าหลุมหลบภัยโดยด่วนนะครับเพราะครั้งนี้ ฝ่ายกัมพูชาน่าจะพุ่งเป้าโจมตีมาที่พลเรือนแล้วนะฮะรอบนี้เดี๋ยวจะพูดอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าเป็นเรื่องใหม่ที่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่าพูดเพราะกัมพูชามีการใช้อาวุธใหม่เหมือนกันเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเราไปดูอีกหนึ่งจุดฮะที่อุบลราชธานีครับพี่เป็กกี้ครับผม
ค่ะ ที่อำเภอน้ำยืนค่ะจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันที่สองของการปะทะค่ะที่ช่องอานม้านะคะหลังมีการเตือนนะกัมพูชาเนี่ยก็ใช้จรวดหลายลำกล้องค่ะ BM-21 นะคะทำการยิงเข้ามาในดินแดนของไทยนะคะทำให้บรรยากาศในพื้นที่ที่เคยเงียบสงบนะคะมีเพียงเสียงปืนใหญ่ค่ะจากฝั่งไทยแล้วก็กัมพูชาเรียกว่าดังเป็นระยะนะคะแต่ก็ไม่หมุนช่วงกลางวันค่ะเพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยชุดรักษาความสงบในหมู่บ้านเนี่ยนะคะเขางดออกลาดตระเวนค่ะคือต้องไปหลบอยู่ในบังเกอร์นะคะเรียกได้ว่ามันก็ยิงกันชุลมุนนะคะ
อืม ครับ
นอกจากนี้มีรายงานจากแหล่งข่าวทางทหารว่าทหารกัมพูชาได้เปลี่ยนยุทธวิธีการรบแบบใหม่ค่ะเรียกว่ามาใช้โดรนพลีชีพแทนแต่ก็ยังไม่มีรายงานทางทหารว่าไทยได้รับบาดเจ็บจากโดรนพลีชีพดังกล่าวค่ะ
อืม ไหนๆพูดเรื่องโดรนพลีชีพทีมงานเปิดภาพนิดนึงนะฮะคือขออนุญาตอธิบายตรงนี้นิดนึงผมคิดว่าเป็นเรื่องสำคัญที่คุณผู้ชมที่ดูข่าวพร้อมบวกและคุณผู้ชมที่ดู MONONews ควรจะรู้เพราะเราอาจจะพูดถึง BM-21 บ่อยเราอาจจะพูดถึงเรื่องการใช้
ค่ะ
F-16 ของไทยแต่รอบนี้คุณผู้ชมฮะกัมพูชาใช้โดรนพลีชีพอย่างที่พี่เป็กกี้บอกไปฮะกคืออะไรคือการใช้โดรนทิ้งระเบิดฮะคุณผู้ชมฮะซึ่งกองทัพภาคที่สองบอกว่าเป็นภัยคุกคามรูปแบบใหม่ภายใต้ยุทธวิธี เอฟ พี วี ยู เอ วี ของกัมพูชาครับและแนะนำข้อปฏิบัติเมื่อตรวจพบหากซากโดรนมีเสียงคล้ายกับจะเป็นกับดักคือเวลาโดรนตก บางทีเราจะไปเก็บถูกไหมฮะ
เก็บแล้วเขาบอกอย่าไปมุง
ใช่เขาบอกว่าถ้าเวลาโดรนมีเสียงเป็นมันจะเป็นกับดักห้ามไปรวมกลุ่มเข้าไปมุงดูเด็ดขาดแต่เพราะว่าปลอดภัยให้รีบทำลายหรือแยกกล้อง จี พี เอส ออกจากพื้นที่ทันทีเพื่อตัดสัญญาณและพบว่าโดรนเนี่ยมีการติดตั้งคอแปดสิบสองหรือว่าเครื่องยิงลูกระเบิดขนาดแปดสิบสองมม
ค่ะ เขาบอกอย่าเก็บกู้เองนะ
ใช่ฮะถ้ามีเครื่องคอแปดสิบสองติดอยู่ห้ามเก็บกู้เองครับพี่เป็กกี้อาจจะมีระเบิดหรือกับดักโดยอัตโนมัติและขณะนี้พื้นที่ที่รับผลกระทบจากโดรนทิ้งระเบิดโดรนพลีชีพใส่ฐานและที่มั่นของฝ่ายไทยหลายแนวรบมีตั้งแต่ช่องบกปราสาทตาควายไปจนถึงปราสาทคณานะฮะแต่อย่างที่พี่เป็กกี้บอกไปตอนนี้ไม่มีการเปิดเผยภาพของโดรนที่ถูกส่งเข้ามาและยังไม่มีทหารไทยรับบาดเจ็บจากโดรนพลีชีพดังกล่าว
ค่ะ ค่ะ
ถามว่าทำไมเราต้องเอาเรื่องนี้มาเล่าเป็นความจำเป็นฮะเพราะขนาดนี้เป็นการบอกว่ากัมพูชามีการใช้อาวุธนี้ฮะ
ค่ะ
เออเราต้องประชาสัมพันธ์บอกให้กับพี่น้องประชาชนได้ทราบนะฮะว่าใช้เนี่ยฮะโดรนพลีชีพ
เหมือนอัปเกรดแล้วเนาะมีดวงมีโดน
ถูกต้องฮะจากเดิมโดรนอาจจะสังเกตว่าโดรนเอาไว้เพื่อสำรวจอะไรต่างๆเหล่านี้
อืม ถูก
วันนี้กัมพูชาใช้โดรนพลีชีพพี่เป็กกี้
ค่ะ